ลุยเข้ามาเลยเห็นไหมฮะจากน้อยไปมากจากน้อยไปมากไม่เคยบอกเลยครับว่าจากหนึ่งถึงเท่าไหร่บอกอย่างเดียวคือจากน้อยไปมากจากน้อยไปมาก นะฮะ เพราะฉะนั้นพอเข้ามาถึงปฏิบัติปั๊บ ผิดพลาดขึ้นมา นี่ดีนะฮะมีบางกลุ่มเนี่ยผู้หญิงเป็นคนเหยียบฮะ ของเราใครเป็นคนเหยียบของเรากลุ่มเรา หัวหน้าเลยใช่ไหม หัวหน้าปฏิบัติเลย ว่าแปบปั๊บลูกน้อยยกมือหัวหน้าผมครับ <laughs> ผู้หญิงมันเหยียบปั๊บหนึ่งเราบอกฟาวฟาวไงเนี่ยฟาวยังไง อืมฟาวไงอืม โอ้โหนี่น่ากลัวมากเลย เออกลุ่มเราก็เกือบไปแล้วเหมือนกันเห็นไหมแต่กลุ่มเราทำไมถึงผ่านได้เพราะอะไรฮะพวกเราสังเกตที่วิธีการทำงานต่างกันตรงไหนฮะ เออเพราะอะไรฮะ เออ เพราะว่าเขายืนเป็นอะไรฮะ วงกลมแล้วเขาเห็นภาพอะไรก่อน เขาเห็นภาพรวมก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันมีตัวเลขบางตัวเลขที่เขาเกิดแล้วเขาก็เลย ถ้าเราไม่ยืนเป็นตัวเลขแล้วเราเข้ามาแบบนี้เมื่อกี้ท่านโทษนะฮะ ตอนที่เหยียบเลขหนึ่งแล้วฟาวอ่ะ พี่บางคนยังเข้ามาไม่หมดเลยฮะ ยังอยู่นอกห้องอยู่เลยฮะ <laughs> แกค่อยเดินเข้ามาอ้าวเฮ้ยมีอะไรเกิดขึ้นมา ไอ้ไหนว่าเลขห้าอยู่ไหนว่าเลขห้า <laughs> บางคนยังอยู่นอกห้องอยู่เลยอ่ะยังเข้ามาไม่หมดเลยคิดดูดิเออ เพราะว่าเรามองภาพรวมก่อนแต่แน่นอนครับผมฝากประเด็นข้อคิดไว้นิดเดียว นะก่อนที่เราจะมาได้มาพูดคุยคือว่าที่หน่วยราชการแห่งหนึ่งลองลองฟังคำพูดของผู้ในการคนนี้ดูนะเขาพูดกับผมนะผมทำกิจกรรมนี้ไปแล้วปรากฏว่าเขาไปเหยียบกลุ่มของเขาตัวเขาไม่ได้คนเหยียบกลุ่มของเขาเนี่ยไปเหยียบเลขหนึ่งฮะแล้วก็ฟาว หลังจากที่พักกินข้าวกลางวันอย่างเงี้ยอีกสิบห้านาทีก่อนบ่ายโมงที่จะเข้าห้องเนี่ย ผู้ในการคนนี้มาขอพูดคุยกับผมเป็นการส่วนตัวอาจารย์ครับ ขอคุยกับอาจารย์ส่วนตัวหน่อยถามว่าเรื่องอะไรฮะไอ้เรื่องกิจกรรมเหยียบตัวเลขเมื่อกี้เนี่ย ผมไม่อยากคุยกับกลุ่มแต่ขอคุยกับอาจารย์ส่วนตัวหน่อยเอาเชิญเชิญเชิญฮะ คือยี่อาจารย์ กลุ่มผมตอนที่เข้าไปเหยียบเนี่ยแล้วที่มีการผิดพลาดไปเหยียบเลขหนึ่งเนี่ยอาจารย์รู้ไหมว่าผมเนี่ยเห็นเลขศูนย์แล้ว อ้าวเห็นเลขศูนย์แล้วทำไมถึงไม่บอกเพื่อนล่ะครับผมจะไปบอกยังไงอ่ะหัวหน้าผมให้เหยียบเลขห้ากับเลขสิบเอ็ดอ่ะ ผมจะต้องไปบอกทำไม ผมยังหาเลขผมไม่เจอเลยอ่ะ เออเออ มันมีแง่คิดอะไรบ้างที่ผู้ในการคนนี้เขาพูดมันมีข้อคิดอะไรในการทำงานบ้างฮะ เขาบอกเขาจะต้องไปบอกทำไมในเมื่อหัวหน้ามอบให้เขาเหยียบเลขห้ากับเลขสิบเอ็ดแล้วเขาก็ยังหางานของเขาไม่เจออยู่ มันมีข้อคิดอะไรบ้างฮะ สั่งงานทำตามที่สั่งนั่นคือรับผิดชอบเฉพาะงานของอะไรครับ ตัวเองอย่างเดียวไม่สนใจงานของ คนอื่นถูกไหมไม่สนใจคนอื่นแล้ว ผมถามว่ามีใครวางแผนตอนวางแผนการทำงานมีใครวางแผนเลขศูนย์บ้าง มีใครวางไม่วางแผนเลขศูนย์มีใครวางแผนว่าอาจจะมีโอกาสที่เลขที่น้อยกว่าหนึ่งบ้าง มีกลุ่มไหนวางแผนบ้าง นะ อ้าวแล้วทำไมเราถึงคิดว่าเลขที่น้อยสุดคือต้องเป็นเลขหนึ่งอ่ะ
เลขศูนย์มันไม่มีค่า
อะ อ้าวเหรอศูนย์ไม่มีค่าแต่ว่าเราเห็นเลขศูนย์แล้วเราอู้ย
ว่าว่าผมว่าอย่างน้อยกล่าวว่า
เออ
มีค่าที่นับได้คือหนึ่ง
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเออนะอย่างน้อยที่สุดเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนถ้ามาศูนย์กับหนึ่งเนี่ยศูนย์มันน้อยกว่าหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมฮะถ้าไม่มีลบยิ่งน้อยกว่าอีกไหม น้อยกว่าอีกใช่ไหม ดูตามจำนวนตัวเลขเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนวางแผนเราก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ และข้อสำคัญถ้าหัวหน้าเราเนี่ยหัวหน้าเรา สองคนเนี่ยที่ร่วมมือกันเนี่ยยืนยันอย่างแน่นหนาเลยครับว่าเฮ้ยพวกเราตัวเลขที่น้อยสุดคือเริ่มต้นจากเลขหนึ่งเพราะตอนที่แสดงตัวอย่างผมแสดงจะเริ่มต้นจากเลขหนึ่ง ใช่ไหมฮะแต่ไม่ได้ตั้งใจหลอกเลยอะไรพวกเราหรอกเพียงแต่ว่าหยิบมาก็เริ่มต้นจากเลขหนึ่งให้เห็นแต่ว่าไม่เคยพูดคำว่าหนึ่งเลยพูดแต่คำว่าน้อยที่สุดอยู่เสมอเพราะฉะนั้นจะเห็นนะครับว่าสิ่งที่มันเป็นประเด็นการเรียนรู้คือว่าการผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับแต่มันโอกาสเกิดขึ้นบ่อยครั้งได้ไหมครับไม่ได้แล้วก็เรื่องความปลอดภัยด้วยใช่ไหมพวกเราใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราประเด็นที่เราเรียนรู้คือว่า หนึ่งก็คือเราควรจะต้องมองภาพอะไรก่อนนะ ภาพรวมเห็นไหมมองภาพรวมและข้อสำคัญงานตามลำดับตามขั้นตอนต้องยึดปฏิบัติให้แน่นและแน่นอนครับสิ่งที่ต้องฝากไว้เลยคือเรื่องของอะไรฮะ กรอบความคิดของเรา ถ้าหัวหน้าเขายืนยันสั่งให้เราว่าต้องเป็นเลขหนึ่งเราก็ต้องปฏิบัติตามเขาครับเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ และข้อสำคัญบางบางเวทีนะหัวหน้าเป็นคนจัดการเองนะเลขหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวตามผมให้ทันนะ ผมที่จะเข้าไปแล้วผมซัดเลขหนึ่งก่อนเลยแล้วไล่ตามมาให้ทันเออถ้าหัวหน้าเริ่มต้นแบบนั้นทีมก็ต้องไปแบบนั้นแล้วครับ นะฮะเพราะฉะนั้นประเด็นการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นของกลุ่มเราล่ะครับสิ่งที่รู้เกิดขึ้นคืออะไรงานเกิดจะสำเร็จอยู่แล้ว ไปอยู่ที่อะไรครับความอะไรฮะ ความที่รีบร้อนใช่ไหมเออความที่รีบร้อนหลายอย่าง นะเพราะฉะนั้นบางทีมันน่าเสียดาย อ้าว เราก็ต้องจับเวลา เพราะว่าถ้าเราทำเวลาได้น้อยสุดเราได้หกสิบคะแนน เออนะ แม่แต่ดูแล้วเราถ้าเราไม่รู้ใช่ไหมเมื่อกี้เราใช้เวลาไปพอสมควรเราไม่รู้ใช่ไหมครับว่าสองทีมที่ใช้เวลาไปเท่าไหร่ ทีมเอ่อทีมนี้น่าจะใช้ไปที่สองวินาทีนะ ทีมนี้เกินมานิดหนึ่งฮะอาจจะประมาณสักสี่วินาทีเออนะแต่มีบางคน <laughs> มีบางคนบอกพี่ครับบอกอาจารย์ครับ ผมยังไม่ได้เหยียบเลย ขอขอขอสักครั้งหนึ่งไม่ได้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวบ่ายกลับมาจัดให้จัดให้แต่จัดให้ต้องลักษณะของการบริหารแล้วครับการบริหารการจัดการอันนี้เดี๋ยวให้คะแนนอันนี้ไว้ก่อน ความร่วมมือระหว่างกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสองถือว่าจะได้เหยียบผ่านไปขั้นตอนนึงแล้วล่ะนะแต่จะให้หกสิบเลยก็ไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่สำเร็จ นะฮะก็ไปครึ่งหนึ่งแล้วกันนะสามสิบคะแนนครับสามสิบคะแนน